I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรคารลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ บอยแบนด์นายด่านหงส์แดงหน้าหล่อที่ส่อวงแตก อยู่ในผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลจับมายืนเรียงรายตัวเรียกว่าหล่อระดับบอยแบนด์มีบุคลิกภาพในแบบของใครของมันแต่พอพ้นซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม วงแตกเปลี่ยนสมาชิกไว้ว่าว่าจะมีคนมาแทนที่เราด้วยอลิสัน เบเกอร์ยืนหยัดต่อแน่นอนในฐานะมือหนึ่งสัญญาจนถึงปีมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด ขณะที่อาเรียนหล่อเนี้ยบแบบคุณพ่อต้องหมดข้อผูกมัดเมื่อสิ้นสุดซีซั่นนี้แล้วก็คงใบหน้ากลับสเปน แต่คนที่ตกเป็นประเด็นร้อนแรงมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเควินเคลเลอร์หล่อใสสไตล์ศิลปินป๊อปไว้หนวดเครา ซึ่งร่ำอยากขอย้ายออกแบบมีหลายค่ายสนใจ สถานะปัจจุบันของเคลเลอร์คือมือสองทว่าก็ได้ลงเล่นแค่ ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการจำเพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงแค่สี่นัดตลอดห้าปีที่ผ่านมาในฐานะแข้งหงส์แดง สัญญาของแข้งจอมหนึบในวันยี่สิบสี่กรกฎาคมมีจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันหก ก็จริงแต่ทางลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะจำหน่ายออกหากมีค่ายใดพร้อมจ่ายราคาในระดับ ยี่สิบ ล้านปอนด์ นั่นทำให้ท็อตแนมสเปอร์คู่แข่งร่วมลีกของหงส์แดงพร้อมทับทามในด่านไอริสไปแทนที่กัปตันฮูโกยูริสในวัย สามสิบหก ปีเพราะโรยราลงทุกวันตอนนี้บาดเจ็บปิดเทอมเช่นเดียวกับฟอร์มที่ขยันก่อความผิดพลาด การเอาเคลเลอร์ไปร่วมงานก็พร้อมที่จะผลักดันขึ้นสู่มือหนึ่งโดยที่เฟเซอร์ฟอสเตอร์ก็ยังคงเป็นมือสองให้เหมือนเดิมตามการรายงานจากไอริชอินดิเพนเดนซ์แน่นอนว่าโกพื้นเพเมืองคอร์ดต้องการลงเล่นฟุตบอลในฐานะตัวจริงกับที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อเพิ่มโอกาสการติดทีมชาติเพราะตำแหน่งในด่านมือหนึ่งของสตีเฟนเคนนี่ เฮดโค้ชยักษ์เขียวไอร์แลนด์แข่งขันสูงมากนอกจากเคลเฮอร์ก็มีมาร์คเทรเวอร์ของปอนมัดและเกวินบาซานูสังกัดเซาท์แฮมป์ตันบี้กันติดๆมองถึงความสนใจจากค่ายต่างๆในตัวเควินเคลเฮอร์นอกจากไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์ก็ยังมีเบรนท์ฟอร์ดและไบรตัน ทางเฮดโค้ชโทมัสแฟรงค์ แห่งพญาพึ่งทำใจว่าต้องเสียดาบิดรายาช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะตัวนักเตะอยากหาความท้าทายใหม่ๆฝั่งนกนางนวลไบรตันแม้เฮดโค้ชโรเบโตดาแชบี้ผลักดันเจสันสติลเป็นมือหนึ่งแทนโรเบิร์ตซันเชสแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไว้วางใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากได้เคลเลเฮอร์มาร่วมทัพคงพออุ่นใจเพราะออกบอลจากเท้าแม่นยำสไตล์ของกองหน้าเก่าแถมป้องกันลูกจุดโทษโดดเด่น ทางนี้ทีไล่ของผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปที่อาจจะต้องเสียโกใช้งานถึงสองรายพร้อมกันมองไว้สองแบบประการแรกก็คือผลักดันเด็กหนุ่มในมือมาเชโลปิตาลูกาโกเซมบ้าหน้าสิวยากุสออชินสกี้หรือฮาวิเดวิสคงมีบทบาทมากขึ้นระหว่างปีซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพื่อดูว่าใครมีศักยภาพดีที่สุดดันขึ้นชุดใหญ่ การเสริมยูนิตผู้รักษาประตูอีกแบบคือดึงจากที่อื่น รายล่าสุดสปอร์ตเบลอ้างว่ารอนโรเบิร์ตชิกเลอร์กัปตันทีมฮันโนเวอร์เก้าสิบหกทีมในศึกลาลิกาสเปนสองเยอรมันจะโดนดึงสู่แอนฟิลด์ความเชื่อมโยงเกิดขึ้นเมื่อยอกสมัคเคว่าที่ผอ.กีฬาคนใหม่ของหงแดง ค่อนข้างรู้ฝีมือในด่านในวัยสามสิบสี่ปีกระทั่งเหลือสัญญาแค่ปีสุดท้าย ว่ากันว่าซิกเลอร์นับถือสมัคเคในฐานะผู้มีพระคุณเพราะดูดเขามาร่วมทัพยังไฮฟอร์มไฮเดนอารีนาครั้งแรกเมื่อ สิบสาม ปีก่อนในด่านดอยช์ยังไม่ใช่ของแปลกสำหรับอังกฤษเพราะนี่คืออดีตขุนพลอะคาเดมี่ของแมนยูออกไปหาประสบการณ์อย่างนัทแทมตันหรือคอยสำรองแก่เลสเตอร์ มีดีกรีติดทีมชาติเยอรมันหกนัดจึงเหมาะสมทุกประการที่จะเป็นฐานะมือสองแห่งทีมแอนฟิลด์ในภาพตามยูนิตผู้รักษาประตูใหม่ของลิเวอร์พูลได้แก่อลิซงเบเกอร์ ชิกเลอร์และปีตาลูก้าในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ อาจจะไม่หล่อระดับรวมบอยแบนด์แต่การันตีว่าก้านยาวกันทุกคน สามดาวรุ่งที่น่าจับตามองกับโอกาสสำคัญในช่วงปรีซีซั่น เจเก้นคล็อปของเรานะครับได้คอนเฟิร์มออกมาแล้วว่าจะให้โอกาสดาวรุ่งในช่วงปรีซีซั่นนะครับไม่ว่าจะถูกยืมไปใช้งาน ก็มีหลายคนเลยนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าจะเรียกตัวเข้าสู่แคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นเพื่อให้โอกาสพวกเขานะครับ โดยหลักๆนะครับ มีอยู่สามคนที่น่าจะได้โอกาสสามดาวรุ่งที่น่าจับตามองวันนี้แอดมินนะฮะก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ทำความรู้จักแล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหผลงานจี๊ดจ๊าดกันทั้งนั้นทั้งคนที่ปล่อยยืมตัวไปและคนที่ยังเล่นอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลครับ เราเริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับนั่นก็คือคอนเนอร์ บลัสลีย์แบ็คขวาในวัยสิบเก้าปีนะครับด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมหลังจากถูกโบลตันวันเดอร์เลอร์ยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลโดยลงเล่นไปทั้งสิ้นห้าสิบเอ็ดนัด ทุกเกมทุกรายการนะครับยิงไปถึงเจ็ดลูกกับอีกหกแอสซิสต์ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจและคาดหวังเป็นอย่างมาก ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในการเป็นตัวหลักของโบตันและฟอร์มอันร้อนแรงของเขาที่กำลังพัฒนาแบบน่าทึ่งเป็นอย่างมากส่งผลให้ณตอนนี้นะครับเขากลายเป็นผู้เล่นหนึ่งในผู้ที่เข้ามาท้าชิงในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าไปเสียแล้ว ส่วนคนที่สองนะครับนั่นก็คือเบนดอต ปีกมหัศจรรย์ในวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้น อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับถึงความสามารถอะไรมากมายณเวลานี้หลายๆคนเองก็เคยเห็นความสามารถของเจ้าเด็กคนนี้มาแล้วในการเล่นตำแหน่งปีกขวาตำแหน่งของโมเมดซาลาห์และเขาเองก็ถูกคาดหมายกันว่าน่าจะให้เข้ามารับบทบาทสำคัญในฤดูกาลหน้าในตำแหน่งปีกสำรองในตำแหน่งของโมเมดซาลาห์อีกด้วย ส่วนคนที่สามนะครับนั่นก็คือไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้น และอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะหายหน้าหายตาไปนานขนาดไหน เพราะดาวรุ่งรายนี้ถูกแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้ และตั้งแต่ย้ายไปที่นั่นเขาก็กลายเป็นตัวหลัก และเป็นกำลังสำคัญให้แก่ทีมได้ในทันที ก็มีโอกาสที่เขาจะถูกยืมตัวเป็นฤดูกาลที่สอง ด้วยสถิติการลงเล่นที่มากขึ้น สี่สิบ เกม จากทุกรายการแอสซิสต์ได้ สี่ ครั้ง แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือเด็กดาวรุ่งลงเล่นกับทีมนี้มากกว่า สามพันสามร้อยสิบหก นาที ที่ผ่านมาสำหรับฤดูกาลนี้ และได้รับการยกย่องจากเดอะแชมเปี้ยนชิพให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้อีกด้วย ปรีซีซั่นใครว่าไม่สำคัญนะครับ แม้จะเป็นการเล่นเกมระดับกระชับมิตรหรืออุ่นเครื่อง แต่มันก็เป็นโอกาสให้แก่ดาวรุ่งหรือนักเตะสำรองได้ใช้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ให้แก่ผู้จัดการทีมเห็นถึงความสามารถและใครจำกันได้ไหม เราทุกคนรู้จักสเตฟานบาเซติกก็จากปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์ครั้งที่แล้วด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสามดาวรุ่งที่น่าจับตามองในช่วงปรีซีซั่น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบ พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together.